bZ4X กับ X-Trail ที่เข้ามาขายเนี่ย คันไหนขับแล้วดีกว่ากันนะครับ แล้ว X-Trail จะเกิน 1.8 ล้านไหมครับ
คนละ feel อ่ะ
อ๋อ
มัน feel แบตเตอรี่รถไฟฟ้ากับ feel ไฮบริดนะ
อืม
เออ
อืม
คือมันคนละ feel จริง
อืม
ๆ มันจะตอบไม่ได้แบบแน่ชัด Body rigidity body strength เนี่ย คิดว่า bZ4X อาจจะต้องทำมาให้มัน
อืม
stiff ขึ้นพอสมควร เพราะมันต้องรองรับน้ำหนักแบต
ครับ
อ่า
ในขณะที่ X-Trail เนี่ย ในแง่ของความ comfort drive X-Trail จะโอเคกว่า
อืม
ถ้าเอาเรื่องของการออกแบบ interior มาผสมด้วยฉันยังคงจะจ่ายแพงกว่าแล้วไป
อ่า
X-Trail
อืม
อืม
แต่ถ้าจะต้องใช้รถไฟฟ้าจริง
อืม
ๆ bZ4X
อืม
เพราะเบาะ bZ4X ที่ฉันจำได้มันคือเบาะ Camry ตัวเก่า ซึ่งมันจะดันกระบาลนิดนึง
ใช่ ใช่
แล้วก็ตำแหน่งของมาตรวัดพวงมาลัยเนี่ยปรับสูงต่ำยังไงก็ตามไอ้ขอบด้านบนจะบังอีมาตรวัดอยู่
อืม
ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องดีไซน์ที่ยังอาจจะมีความไม่ลงตัวอยู่บ้าง
ครับ
ครับ
แต่ถ้าในเรื่องการขับขี่ภาพรวมแล้ว มันคนละ feel
คนละแบบอะเทียบไม่ได้
คนละแบบเทียบยากเทียบยากแต่มีคนถามเรื่องนี้เยอะ
อ่า
อืม
เพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาฉันมีคนอ่านมาถามส่วนตัวฉันเรื่องนี้อยู่เหมือนกันระหว่าง bZ4X กับ X-Trail ควรจะรออะไร
อืม
ประมาณนี้แต่ที่แน่คือราคานะ
ครับ
นะ
bZ4X จะถูกกว่า X-Trail แน่ๆ และ X-Trail จะเกิน 1.8 ล้านบาทไหมเกิน แต่ถามว่าถึง 2 ไหม ต่ำกว่านั้น